สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ได้มีสูตรคัสเตลลาเค้กมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หน้าตาที่ทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากค่ะ ใครทำก็อร่อยนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดจะแปะให้ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ถ้าดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาตีไข่ขาวกันก่อนนะคะ ไข่ทั้งหมดใช้อยู่ แปด ฟองค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แยกไข่ขาวไข่แดงแบบนี้เลยค่ะ เราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูก่อนนะคะ สำหรับครีมออฟทาร์ทาร์ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลนะคะ แบ่งใส่ สองสาม ครั้งค่ะ แต่ละครั้งที่ใส่น้ำตาลลงไปให้ตีไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ใช้ความเร็วสูงสุดเลยค่ะ สังเกตดูไข่ขาวนะคะ ถ้าได้ที่ก็จะเป็นฟองเนียนๆตั้งยอดอ่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะมาตีส่วนของไข่แดงทีละฟองนะคะ เวลาตีตีไม่นานนะคะ เอาแค่พอเข้ากันค่ะ ในไข่แดงนี้พี่ได้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ พอใส่ไข่แดงทั้งหมดลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาร่อนส่วนของแป้งใส่กันค่ะ การร่อนแป้งลงผสมก็สำคัญค่ะ ควรจะแบ่ง สองถึงสาม รอบนะคะ ค่อยๆร่อนลงไปค่ะ แล้วคนตะล่อมให้เข้ากันนะคะ เนื้อของเค้กจะได้เนียนทั่วถึงค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของนมสดนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมข้าวโพดก็ได้นะคะ เอาตามที่มีเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบกลิ่นน้ำผึ้งก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของเนยละลายเรียบร้อยนะคะ ของพี่จะเทผสมแบบนี้เลยค่ะ ต้องคนให้ทั่วถึงกันจริงๆนะคะ สำหรับเนยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวไม่ทั่วถึงกลัวแยกชั้น แนะนำให้ตักตัวเค้กออกมานะคะ ผสมในถ้วยเนยก่อนค่ะ ให้เขาเข้ากันแล้วค่อยมาเทผสมในนี้นะคะ พอผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็มาเทใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ แปดคูณสิบสอง นิ้วค่ะ แต่ว่าของพี่เป็นขอบเตี้ยนะคะ ก็เลยเพิ่มขอบขึ้นเองค่ะ พอเทเค้กลงไปทั้งหมดแล้วก็ไล่ฟองอากาศออกนิดนึงค่ะ ยกเคาะเคาะ สองสาม ทีนะคะ ก่อนนำเข้าเตาอบค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่เราจะทำขนมนี้ให้อุ่นเตาร้อนไว้รอเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะใช้เวลาอบสองขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สองก็อบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมรองน้ำร้อนในถาดด้วยนะคะ เพื่อเค้กของเราจะได้นุ่มอร่อยค่ะ พอดีพี่ลืมกดถ่ายให้ดูนะคะ ก็เลยข้ามขั้นตอนมาตอนที่สุกแล้วเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วพอเรานำออกมาก็เคาะเคาะสัก สองสาม ทีค่ะ นำออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะวิธีต่อพิมพ์ของพี่นะคะ ก็ใช้เป็นฟอยล์แบบนี้ค่ะ ต่อขอบขึ้นนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขค่ะ ทีนี้ก็พักให้เย็นนะคะ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็มากลับด้านกันค่ะ ก่อนกลับด้านก็ทาเนยนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็แปะด้วยกระดาษไขค่ะ พลิกกลับด้านจะได้ไม่ติดกระดาษนะคะ ตัดมาตอนที่เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก็กลับเอาด้านบนขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็มาแต่งขอบนะคะ หรือว่าใครจะห่อแบบนี้แช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ค่ะ แช่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ หรือข้ามคืนค่ะ อันนี้ของพี่จะตัดขอบก่อนนะคะ ตอนนี้ทำก็เป็นเวลาตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวดึกๆก็จะมาตัดให้ดูนะคะ แช่ไว้สัก สาม ชั่วโมงค่ะ จริงๆแล้วไว้ข้ามคืนแล้วค่อยตัดตอนเช้าทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เค้กของเราก็จะได้นุ่มชุ่มอร่อยมากขึ้นค่ะ การหั่นเค้กให้เรียบสวยก็ง่ายๆค่ะ ใช้มีดตัดขนมปังนะคะ ค่อยๆหั่นเลื่อยลงไปนะคะ จนถึงด้านล่างค่ะ อย่ากดลงโดยตรงนะคะ จะทำให้เค้กของเรายุบตัวหรือว่าเสียทรงค่ะ พี่ก็ได้แต่งครบทั้งสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวจะมาห่อแช่ตู้เย็นค่ะ การนำแช่ตู้เย็นห่อแรปลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้แนบชิดตัวเค้กเลยนะคะ พอห่อด้วยแรปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะห่อด้วยกระดาษไขอีกชั้นหนึ่งค่ะ หรือว่าจะเป็นฟอยล์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะของพี่ห่อกระดาษไขนะคะ นำไปแช่เดี๋ยวสามชั่วโมงมาตัดกันค่ะ ผ่านไปสามชั่วโมงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาตัดเป็นชิ้นยาวๆก่อนค่ะ จะแบ่งเป็นสามชิ้นนะคะ ค่อยๆเลื่อยลงไปให้ถึงด้านล่างเลยค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเรียบสวยแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราแช่แล้วเขาจะเซ็ตตัวมากขึ้นนะคะ จะทำให้ตัดง่ายค่ะ เวลาหั่นชิ้นยาวไว้แบบนี้ วิธีเก็บก็ง่ายๆค่ะ ใช้กระดาษแข็งรองด้านล่างนะคะ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษไขอีกทีหนึ่งแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวของพี่ก็จะเก็บแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้จะมาหั่นให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ หน้าตาที่พร้อมเสิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คัสเตลลาเค้กอร่อยอร่อย สูตรนี้ทำง่ายค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ